สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับบทละครเรื่องเงาะป่ากันอีกเช่นเคยนะคะ จากตอนที่แล้วนะคะครูรถได้สั่งการบ้านให้นักเรียนนะคะทำการบ้านทำงานท้ายบทเรื่องเงาะป่าไปนะคะ วันนี้นะคะครูรถจะมาเฉลยนั่นเอง ไปดูกันนะคะว่าที่นักเรียนทำน่ะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะคะ อ่ะอันนี้เป็นตัวละครเนาะไม่พูดแล้วนะคะ อ่านี่การบ้านนะคะ วันนี้ที่จะมาเฉลยคือหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะคะ ตอนพิธีแต่งงาน การแต่งงานของเงาะป่าซาไกมีพิธีอย่างไรอธิบายมาเป็นข้อๆ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่สี่กันก่อนนะคะ ข้อที่สี่ญาติและอ่ะพ่อและญาติของบ่าวสาวเข้าอวยพรนั่นเองนะคะ ข้อที่สามผู้เฒ่าที่ทุกคนเคารพทำพิธีพลีกรรมเพื่อขอพรให้คู่บ่าวสาว เอาคู่ครูรถพิมพ์ผิดนะคะ ต้องเป็นไม้เอกนะคะลูก ข้อที่สองนะคะ ขบวนเจ้าสาวแห่ไป ลานพิธี ข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ ขบวนเจ้าบ่าวแห่ไปรอขบวนเจ้าสาวที่ลานพิธีนั่นเอง ต่อมานะคะจะเป็นข้อที่สอง เจ้าบ่าวเจ้าสาวคือใคร อ่า เจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรื่องเงาะป่าสาไกคือใครคะ นั่นก็คือฮาเนานะคะฮาเนากับลำหับ ฮาเนาเป็นเจ้าบ่าวนะคะนักเรียน ลำหับคือชื่อของเจ้าสาว ข้อสามใหญ่ การแต่งงานครั้งนี้เกิดขึ้นจากความต้องการของใครคะ จำกันได้หรือเปล่า นั่นก็คือ ของพ่อแม่นะคะ พ่อแม่ฝ่ายของลำหับนะคะ ที่ยกลำหับให้กับฮาเนาเนาะ สาระสำคัญของตอนพิธีแต่งงานคือ นักเรียนตอบอะไรกันเอ่ย คำตอบนะคะ ก็จะพิธีแต่งงานนะคะ จัดขึ้นที่ลานพิธี โดยขบวนเจ้าบ่าวแห่ไปรอขบวนเจ้าสาวที่นั่น ลำหับเข้าพิธีแต่งงานกับฮาเนาโดยพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายนะคะ เป็นคนที่จัดการให้หมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะ จะเป็นตอนโศกนาฏกรรมนะคะ ข้อที่หนึ่ง ขณะที่สมภากำลังต่อสู้กับฮาเนามีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น นักเรียนจำได้ไหมคะ ว่าตอนที่สมภากับฮาเนานั้นต่อสู้กันอยู่ แล้วคราวนี้ฮาเนามันโดนอะไรเอ่ย อ่า เรามาดูกัน พี่ชายของฮาเนาใช้ลูกดอกอาบยาพิษลอบยิงสมภา จำกันได้หรือเปล่านะคะ ต่อมาข้อที่สอง สิ่งใดพิสูจน์ว่าสมภาเป็นคนไม่เห็นแก่ตัว และรักลำหับอย่างจริงใจจนวินาทีสุดท้าย ก่อนที่สมภานะคะจะขาดใจตายจะสิ้นใจตาย สมภานะคะได้บอกอะไรกับลำหับไว้ นักเรียนจำได้ไหมคะ สิ่งที่สมภาบอกกับลำหับนั้นนะคะก็คือบอกให้ลำหับกลับไปอยู่กับฮาเนาเพราะอะไรคะลูก เพราะว่า สมภานั้นนะคะ รู้ว่าฮาเนานะคะ รักลำหับมากนะคะ ต่อมาข้อที่สาม เพราะเหตุใดลำหับจึงฆ่าตัวตาย เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าแสดงความรักที่มีต่อสมภานะคะ แสดงความมั่นคงในความรักนั่นเองเนาะ แต่อาจจะไม่ได้คิดหน้าคิดหลังเสียก่อนเนาะ ทำไปด้วยที่อารมณ์ชั่ววูบนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สี่ ฮาเนาทำอย่างไรเมื่อคิดว่าตนเองคือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด ฮาเนาเมื่อมาเห็นลำหับก็ตาย สมภาก็ตายนะคะ แล้วซึ่งฮาเนานะคะ รักลำหับมาก ฮาเนาทำอย่างไรคะ ในเรื่องนี้ นั่นก็คือ ฆ่าตัวตายตามเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นสาระสำคัญของตอนโศกนาฏกรรมคืออะไรคะ คือสมภาถูกลอบยิงด้วยลูกดอกอาบยาพิษขณะที่ต่อสู้กับฮาเนานะคะ จึงวิ่งเข้าไปในป่าพบกับลำหับ สมภาจึงบอกให้ลำหับกลับไปหาฮาเนา แต่ลำหับ มีความรักต่อสมภามาก จึงฆ่าตัวตาย ฮาเนามาเห็นเหตุการณ์นะคะ รู้สึกเสียใจมากนะคะ ที่เป็นต้นเหตุ จึงฆ่าตัวตายตามนั่นเอง เรื่องนี้เลย เป็นโศกนาฏกรรมนะคะ โศกนาฏกรรมคือการที่มีผู้เสียชีวิตนะคะ แล้วซึ่งเรื่องนี้นะคะ ตัวละครหลักนะคะ อย่างฮาเนา ลำหับ สมภานะคะ คือเสียชีวิตทั้งสามคนเลยนะคะลูก อ่า วันนี้นะคะ ครูแล้วก็มาเฉลยให้นักเรียนฟังอยู่สองหน้า ส่วนหน้าอื่นๆจะตามมาทีหลัง แต่วันนี้นะคะ มีการบ้านให้นักเรียนนะคะ นั่นก็คือหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ให้นักเรียนนะคะ บันทึกคำที่ยาก คำที่นักเรียนอ่านไม่ออก หรือถ้าสมมุติว่าถ้าครูรถให้นักเรียนเขียนตามคำบอกแล้วนักเรียนไม่สามารถเขียนได้นะคะ บันทึกจากหน้าไหน คือหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบเป็นต้นไปให้นักเรียนอ่านนะคะ ให้นักเรียนดูว่าคำไหนยากสำหรับนักเรียน บันทึกมานะคะ อย่างน้อยให้ได้สิบคำนะคะ ต่อมาจะเป็นข้อสามใหญ่ ให้นักเรียนเลือกคำต่อไปนี้เติมในช่องว่างให้สัมพันธ์กับภาษากอยที่กำหนด ก็คือภาษาของเงาะป่าซาไกนั่นเอง บาซิงแปลว่าอะไร หมายถึงอะไร นักเรียนลองนะคะ ลองฝึกทำมา เดี๋ยวคุณครูรถจะมาเฉลยนะคะ มอเจน หมายถึงอะไร เอ้ย มอเจน หมายถึงอะไรนะคะ ฮอยะ หมายถึง อ่ะ ลองมา ลองคิด ลองพิจารณาดู ผิดไม่ว่า อันนี้เป็นภาษาเงาะป่าซาไกนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้ ไม่ได้สันทัดมากสักเท่าไหร่นะคะ นักเรียนลองฝึกมา ลองเขียนมา ลองเดามาก็ได้ลูก บิลาแปลว่าอะไรหมายถึงอะไรนะ อิโบะหมายถึงอะไรอ่ะลองฝึกมา ตาโกะหมายถึงอะไรฮาปองหมายถึงอะไร ลองทำมานะคะ แล้วข้อที่สี่ใหญ่ให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ ตอนชมป่านะคะ ตอนชมป่าอยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบให้นักเรียนอ่านแล้วก็ทำมานะคะทำไมลำหับจึงอยากไปเที่ยวป่า ลองบอกมาสินะคะ ต่อมาการไปเที่ยวป่าครั้งนี้มีสิ่งใดแอบแฝงอ่าลองหาคำตอบมานะคะ แล้วก็สาระสำคัญของตอนชมป่าเนี่ยคืออะไรอ่ามีการบ้านให้นักเรียนทำอยู่สองหน้านะคะลูก ให้นักเรียนทำมาให้เรียบร้อย จากนั้นนักเรียนก็เข้ามาฟังวิดีโอแล้วนักเรียนก็อย่าลืมเช็คชื่อนะคะ พิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยใต้คลิปวิดีโอ มีคำถามอะไรที่ไม่เข้าใจนะคะ สามารถเม้นได้นะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย ทำเสร็จแล้วภายในสองหน้า นักเรียนก็ส่งงานนะคะในไลน์กลุ่มวิชาภาษาไทยได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ ภายในคาบหน้าชั่วโมงหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ